Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Yu Yu Hakusho So Fresh นะครับ So Fresh นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ตั้งเป็นชื่อช่องเลยนะครับ เปิดวันนี้วันแรกนะครับเปิดวันนี้ก็คือวันที่ 23 นะครับ เพราะว่าผมไลฟ์ตอนเที่ยงคืนนะครับ วัน 24 นะครับ ก็เป็น Official ของทาง Global นะครับ หรือภาคภาษาอังกฤษนะครับ ใครที่เกิดยุค 90 ก็น่าจะเคยผ่านตานะครับ ช่อง 9 การ์ตูนนะครับ ก็นี่ครับ ตอน 9 โมง 10 โมงนะครับ 11 โมงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นเกมแนวIdol RPG นะครับ ลูกเล่นทั่วไปก็คือ ไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าจอเสมอไปนะครับ ก็ เล่นไปเรื่อยได้ครับ ก็ตามเนื้อเรื่องเลยครับ ตามเนื้อเรื่องของในหนังเลยนะครับ หนังก็มีนะครับ เรื่องยูยูฮากุโชก็ไปดูกันได้นะครับ เพราะว่า มันจะยังไงล่ะ เร็วกว่าในการ์ตูนนะครับ แต่การ์ตูนก็ยังเป็นภาพเหมือนยุค 90 นะเขียนเอานะครับอนิเมะ ไม่เหมือนสมัยใหม่ที่ใช้คอมในการสร้างกราฟิกนะครับ ก็ตัวเอกนะครับ สีทางซ้ายมือนะครับ ตัวเอกนะครับ ฮามาซากิอะไรนะ ไม่ใช่ฮามาซากิ ฮิคารุไม่ฮิคารุหรือเปล่า ส่วนเสื้อฟ้าเป็นเพื่อนพระเอกนะครับ เป็นเพื่อนสนิทนะครับ ไม่สนิทเป็น คู่อริมากกว่า แล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็พระเอกนะครับ โดนรถชนนะครับเพราะไปช่วยเด็กนะครับ ก็เลยทำให้ เกิดการเสียชีวิตขึ้นนะครับ เสียชีวิตเสร็จแล้วปั๊บ ก็จะมีทูต เหมือนยมทูตนะครับ แต่ว่า เป็นทูตที่น่ารักมากนะครับ น้องผมฟ้าข้างล่างเนี่ย ก็มาชุบชีวิตให้ แต่ข้อแลกเปลี่ยนก็คือ ต้อง จัดการพวก ผีร้ายนะครับ หรือว่าวิญญาณร้ายนะครับ เพื่อส่งไปในยมโลกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวบอสตัวสุดท้ายที่สู้กับพระเอกนะครับ พระเอกก็ชื่อยูยูฮากุโช ยูยูยูสุเกะยูสุเกะว่า ยูสุเกะนะครับ มัดดาวเหนือ ใช่ดาวเหนือสิมัด <laughs> ผมก็ลืมแล้วไม่ดูนานแล้ว 30 ปีแล้ว แต่เห็นหลังๆว่าจะเอาอนิเมะมารีเมคใหม่ให้ภาพสวยขึ้นนะครับ มาครับ ดูซิ ยังเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เราก็จะบอกทริคนะครับว่า คูณ2นะครับ สปีดเพิ่มคูณ2ได้นะครับ แล้วต่อไปก็สามารถข้ามได้ ผ่าน2-6นะครับ เกมเหมือนเกม Idle RPG ทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง ได้ครับ ต่อไปก็มาดูอะไรเนี่ย อะไร ตึ๊ดตึ๊ดอะไรลายอัปเกรด อ๋อ ก็สามารถดูได้ง่ายเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่เหมือนครั้งปีที่แล้วที่ผม stream นะเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นจำไม่ผิด ญี่ปุ่นนะครับ ถ้า จำไม่ผิด ไม่ใช่ญี่ปุ่นสิจีน เอ้ย เวียดนาม เวียดนาม ใช่ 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 ภาษาเวียดนาม ก็มาเล่นด้วยกันเยอะได้นะครับ สนุกครับ เกมแบบนี้นะครับ ไม่หัวร้อนนะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจช่องผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับ FC ทางแอคเขียวนะครับ แล้วก็ FC ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ อ้าวอีกแล้ว มันจะเปิดกาชาโชว์เท่าไหร่ ตุ่มตุ่มตุ่ม
じいさんが一番に選んだから、熊本に行けたらいいなって思ってました。
มาแล้วครับ เฮ้ย กดก่อนแจกเลย อ้าว ตัวนี้ชื่ออะไรนะ คุรามะนะครับ อ๋อ เติม 35 บาทได้ อะไรเงี้ย เข้าไปปั๊บก็ไม่มีอะไรนะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะบอกว่าทีมไหนนะครับที่ใช้เล่นด้วยกันถึงจะ ค่า30ค่า30ยังไม่ใช่ค่า30เป็น แต่ละแผนนะครับ ถ้าครบเนี่ยดีครับ
彼のことを知る機会ができた気がして嬉しかったです。ときめきます。
เป็นทีม ตัวเพลงผมหายไปเลยวะ
たいのに。
そうだ、機会がなかったんだ。
今日はすごく暑いからマッコリにする？
อะ ไหนล่ะ New Serve ได้แค่นี้เหรอ กิฟ อันแรก
じゃあ後でね。
เฮ้ย ของ
お互いの気持ちを確認した後の初デートで。
All Partner โอ้แจกงี้เหรอ โซไลครับ โอ้โหแจกงี้นะ120 วัน ไหนล่ะ ไม่ให้จดหมายเลย
この話なんです。
แสดงว่าไม่แจกแล้วเนี่ย
そもそもダブルデートは良くないものですよ。僕も見たし。
แสดงว่าให้เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ซัมมอนนี่ การันตีที่6 30อ่ะ การันตี30นะ โอ้โหไม่แจกเลยนะ เดี๋ยวลองเป็นสักพักก็ได้ครับ
顔が怖がって自分ではどうしようもなかった。みんな前で渡されたら寂しいと思う。でしょ？みんなの前であんなこと言わずに黙って渡してくれたら平気だったのに。誰がもらってない？誰って見ながら仕方なく私にくれたのがすごく嫌。そうやって迷いながら渡されるのって嫌だよね。すごくムカついた。わかるわかる。もし私だったら
งงกับตัวพระเอกหายเอา
それにどうしてみんなの見てる前で今
やっぱり
เกือบตาย
ジオンは初めて感情をむき出しにして
あんな気持ちのままデートに行ったらずっとギクシャクすると思う。ジス千里2時3歩2対2のデート。
一気に運転する？それとも僕は前に乗ろうか。じゃあ帰り運転する。
ตึกตึก
本当は僕の方が3歩。
本当？
違うか。
頑張ったんだけど。
もしかしてこれがライバルは何のライバル。
なんかすごかったっすか。だけど、本気らしいな。台本ついてる。
โอเค
サンホさんがいる
อ้าว
ちょっと気まずいなって思いました。スンミさんと話がしたかったんですけど、サンホさんが忙しい
ไม่แจกอะไรเลยหรือ
話しにくくて、話しかけたら逆に
แน่หรือพี่จ๋าต้อง character 3มาหรอ
僕はサンファより運転がうまいから。
นานกว่าถึง character 3เลย
僕は下手だからずっと挑発してますね。
โอ้โห 2 4
ゲームやるなんて思ってなかった。パンチした瞬間、
เกิน
拳に塩水塗って。
ไม่แจกใช่ไหม
何？
โอ้โห
いや、僕は軽くポンって殴っただけなのに1位になった。怪我を覚悟でやったんだけど、
かなりダメ。
姿勢が良くなかったんだ。
言い訳してる。
2位くらい期待してたのに。
ลองดูก็ได้ครับ ไอ้นี่
まあビリじゃなくてよかった。
スーパー、お疲れ様でした。
お疲れ様。
ไม่ให้ส้มเลย
ありがとうございます。
こんにちは。ワッフル上等
ไลน์อัพอีกแล้ว
今日は自分がレシピを作ります。頭に入れてよ。両腕を通したら、こうか。
その状態のまま楽しみにできたんで。
ไลน์อัพ
そう、上手です。
手伝う？手伝う？
แบ็ค
裏返して。
เอาลายลงเลยเนี่ยอ๋อข้างบน
ぼーっとして。
サンホは他のことに気を取られてるんだ。
頭がいっ
ไปต่อดีกว่าครับ
裏返して
อยากรู้ว่าจะได้อะไร
頭を入れる。
ไม่ลองไม่รู้
ちょっと触るのが嫌なんだ。そういうの。
ดีนะมีตัวฮิวนะ เฮ้ยเมลมาแล้ว อย่างนี้หน่อย เอาอัปเกรดเป็น SSR เหรอ เฮ้ยก็สู้ได้สิ หายไปหรือเปล่าผมว่าหายนะ ว่าหาย ดูสิ เขาว่าเมลมาแล้ว ในละเมล กวนละ24ไปครับ
そうやって飲んだから張り合うじゃない。
2 3 2 6ข้ามได้นะ ข้ามฉากต่อสู้ได้เลย ก็มี UR อีก โอ้โห ตายเลย R ก็ว่าหนักแล้ว UR กินไก่นะครับ อาจารย์พระเอก ไม่เกี่ยวอะไรกับ พันหนึ่ง
一言言う。ご飯粒目を覚ませってこと。
ああ、度数が高いからちょっと。
なんで今焼酎一本開けたの？
だよね。
そうだよ。
なんでなんだ。
เปิดดูดิ
嫌でしたね。
1,700นี่1,000เดียว
競争してるから。
โอ้ทรมานเลย
話がしたかったのは私だけなの。
と思いました。お酒で
ลืมอัพเวล
この人話しかけてきてくれたり、気を使ったり、
ต้องอัพนี่อยู่นี่ครับ
尊敬心
พระเอกผมหายไปวะ
ライバルじゃないですか。ここでブレー
โอ้ UR พระเอกร่างสอง
お酒で酔っていい雰囲気じゃなかったのに、グダグダになっちゃう。
ลาย ไม่มีตัวพระเอก
じゃあ負けられない。
อัพ ขอโทษครับต่อเลย
暴走しないでよ。もういい加減です。
โ
自分で整えて。そんだけ真っ赤な
อเค
それともしんどいの？こっちも酔ってる。
โอ้มีคนได้ตัวดีข้างบนนะ ลามะอีก
面白すぎる。
อันเนี้ย โอ้อาร์ติแฟก ดาบ
見えると思ってるのかな。わかんない。
อัพดิไม่ได้ Main Story
でも実の立場からしたら、やめてって言ったのにずっとやられたのは気分が悪かったと思います。
อือหือ
何回も言って態度も表したのにやめない。
5 6ไปครับคุณบอสสิ
昼ご飯は別々だった。2対2は場を和ませるために主役になりましたが、1対1は僕にはとてもプラスだったからね。
โอเค
2対2だから結構
อือหือ ผ่านแล้ว ได้เปิดที่ครับ10 โล
君は知ってるかどうかわからないけど、僕は知ってる。
私もサンゴさんとデートしたの。
そうだ。だから僕は
ยังไม่ว่างครับยังไม่ว่าง
知っているから、
เปิดกาชาก่อน
あいつを記憶した後で。
อ้าวไม่ให้อีก
私の視線にならないのよ。なんでサンゴが相手なの？
僕の表現方法が間違ってたね。
まあ、変だったわけじゃない。
ไอ้นี่1113คืออะไร
おお、認めるのが早くていいね。
โอ้เรื่องมากเลย
態度が失敗それを挽回しようとする行動がうまかったんだ。逆にすごく良かったりするけど、スタッフはないし。
要はストレートに言ってあげれば男の子たちも理解できるんだと思う。分かってる。やめて。私ううん。
อะไร
大丈夫。表面なのは分かってると思うけど、私、
แล้วกดยังไง
はっきり言ってくれる人がいないとタイプなの。だから
อือหือ
だからあなたがストレートに、僕は君とデートしたいんだって言ってくれたでしょ。
ตัวไหนดีไม่รู้นะครับ โอ้โห
それで、あなたに話をしてもらいたいと思ったの。
率直でいいよ。
กดไม่ได้อะ
君は昨日ラウンジに長くいたよね。話したいと
ดูดิ
ちゃんと話しかけてよ。
ไอ้ยอทำไงดีเนี่ย
君がそっちにボールを
เป็น
君と話してる時にわざとパスしようと。
โอ้ยังไงจดหมาย รับครับ อีแจกกันนี่นะ เปิดแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ เฮ้ย ทองม่วง เฮ้ยมุ ส้มส้ม พูดผิด โอ้ย เออเนี่ยครับ โบตันนะครับ อือหือ โบตันแล้วมันสาย passive นะ อยากใส่ damage อะ โอ้40 โลก็จะได้ตัว คืออะไรเนี่ย โอ้โห อัพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ประมาณนี้ครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย さよなら。